สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
ค่ะ
ับ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับพวกเรา ปากฮีนะครับผมปอนปากฮีครับ
ป๊อป ปากชีค่ะ
ออฟปากฮีครับ
เจมส์ปากฮีครับผม
ครับผมกลับมากับช่วงควย คิด
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
วิเคราะห์แยก ครับผมเพราะว่า
อย่าคิดเยอะ
เราจะต้องมา recap repair remind นะครับให้ได้กัดปากกันบ้างนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่มันถึงเวลาของพวกเราแล้วเราดูน้องกันแล้วเราต้องแบบ และว่ายังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
episode นี้เนี่ย สมการรอคอยเนาะ มันฉ่ำจังเลยอ่ะ
ที่ คุ้มค่าการรอคอยแม้ว่า
ไม่ด้วยความที่ EP ที่แล้วอ่ะ ไม่ฟินเท่าไหร่ไง
อืม
จริงเหรออ๋อ EP ที่แล้วมันอยู่ในช่วง what ไง คือทิ้งท้ายแล้วมัน
อืม
อืม
เออ
what เนี่ยเนาะ
แล้ว EP ที่แล้วมันมีความกระโดดมันมีความไม่ smooth หลายๆอย่างแล้ว
กระดึงกระดังกระดึงกระดังจริง
EP นี้มันดูแบบ
อืม
จริงแล้วก็มีความ
EP นี้ก็เลยจัดแน่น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 เรียงกัน10 เลย
แน่นแน่นมาเลยจ้า
ใช่จัดมาให้สำหรับคนจิกหมอนนะครับคิดว่าวันนี้ผู้คนเขาคงแบบว่าหมอนแตกไปหลายใบ
แล้ววันนี้คู่เอกคือแบบ take time เต็มที่ไง
อ๋อ
วันนี้เป็น EP ที่ สุดในเรื่องในแง่อันนี้คือเห็นได้ชัดมากบทกับ acting
อืม
เห็นด้วยเห็นด้วยครับ
ใช่ เห็นด้วยอย่างยิ่ง
กับ acting ที่ทุกคนบอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งเนี่ย
ฮะ
บอกพี่หน่อยว่าเห็นด้วยเพราะอะไรเห็นด้วยแล้วเห็นอะไรเริ่มจากออฟก่อนแล้วกันเนาะออฟเนาะ
อืม
ได้ครับ
ไหนลองว่ามา
เป็นน้องเล็กเนาะ ด้วยอาจจะด้วยความที่ความต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วมั้งหรืออัดอั้นไม่รู้นะครับเพราะพอเห็น EP ที่แล้วมันมีความไม่ smooth มีความ เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มันเข้ามาเหมือนแบบ ฉุบฉับฉุบฉับอะไรเงี้ย
เนาะ
แต่พอมา EP เนี้ย
โดด
มันเปิดมาแล้วแบบ มันได้ดั่งใจอ่ะหรือว่าเราคิดไปเองแต่แรกก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันได้ดั่งใจอย่างที่เราคิด ตั้งแต่เปิดมาโอเคฉากต่อสู้ไม่ได้อยากดูอยู่แล้วไงแล้วก็ไม่มีจริงๆ มาถึงก็เจ็บเลยถูกป่ะเปิดมาก็เจ็บเลยแล้วก็ลากกลับไปที่ห้องเลยซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากดู
อืม
คืออ่ะกูจะตัดบริบททั้งหมดแหละแล้วก็เหลือให้มึงแค่สองคนพอแล้ว
เออ เออ
อืม
พอมาถึงเราก็อยากรู้ว่าทำแผลยังไงนู่นนี่นั่นมันก็จะมีความพัฒนาตัวละครไปเรื่อยอ่ะคราวนี้เป็นทางที่สารวัตรทำแผลให้ไทน์เป็นมันเนี่ยมีการ double อีกแล้วกลับกันอีกแล้ว กับฉากที่เคยไทน์เคยทำแผลให้เมื่อเขาแบบ
อืม
EP 2-3 EP ก่อน
ใช่สนามที่อันนั้นคือเป็นซีนีมายของออฟด้วย
ตอนนี้เป็นสารวัตรทำแผลให้
อืม
ใช่ แล้วก็ต่อกันด้วยฉากที่วันนี้ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วคราวที่แล้วหลีกเลี่ยงได้ว่าไม่สามารถมานอนบ้านได้เพราะอะไรเหตุผลใด บท
อ่าอ่า
อันนี้ก็คือกลับมา
อ่าอ่า
support สารวัตรเต็มที่ว่ากูซื้อมาให้หมดแล้วนะ
ก็คือ no more excuse จ้ะ
อืม
no more
ใช
มึงไม่มี
่
excuse แล้วป่ะ
ข้ออ้างแล้วนะ
อืม
อ่ะ
มึงไปไหนไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ก็คือแบบว่าตอนนี้คือพวกหยูกยาเนี่ยก็คือสินสอดพร้อม
พร้อม
เรือนหอพร้อมหรือเปล่านะ
เอาตัวมึงเข้ามาอย่างเดียวพอ
<laughs> เหลือเปล่าสาวเนาะ
อ่ะ อันเนี้ยมันก็คือบทที่แบบพยายามเก็บรายละเอียดทั้งหมดของคราวที่แล้วที่มันอาจจะตกหล่นไปบ้างแล้วมา support ใน
อืม อืม
EP นี้ซึ่งถือว่าเปิดได้ดีแล้วก็แล้วพอเล่าต่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีฉากที่อ่ะพอสารวัตรเจ็บ
อืม
เล่นฟุตบอลเจ็บอย่างเงี้ยมันก็จะมีฉากที่สารวัตรไม่สามารถไปเล่นกีตาร์ได้มันก็เป็นบทที่เปิดโอกาสให้ไทกับสารวัตรต้องมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกเพื่อมาซ้อมกีตาร์ด้วยกัน
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันจะแบบขนาดไหนแต่แบบ บทนำพาเราไปถึงขั้นที่แบบเฮ้ยมันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
อืม
มันถึงขั้นที่จะแบบ ขอแต่งงานเลยเหรอ
อืม
ใช่ไหม ใครจะไปคิด
<laughs>
นี่ ถึงไคลแม็กซ์เลยใช่ไหมแถวแต่งงาน
อะไร อยู่ดีขอแต่งงานเลยเหรอมันก็แบบ มันทำให้เราคิดไปถึงขั้นนั้นได้เลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยบทมันพาไปเรื่อยๆจะไปถึงฉากสุดท้ายของ EP นี้คือเล่นกีตาร์อ่ะมันก็จะมีการ remind ทุกอย่างเหมือนกันว่าสำหรับความ ก่อนหน้านั้นก็ตอนที่ก่อนที่ถึงฉากสุดท้ายก็จะมีฉากเข้าโรงพยาบาลของสารวัตรมันก็จะมีซีนต่างๆที่แบบเราเห็นรายละเอียด
อืม
detail เห็นความเป็นประโยชน์ของเพื่อนไทยมากขึ้น ถูกไหมหลังจากที่ EP ที่แล้วนั้นก็ขัดขวางแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบดูเหมือนงี่เง่าอ่ะดูเหมือนไม่มีเหตุผลแต่ EP นี้กลับมีเหตุผลซะงั้น
อืม อืม
แต่ก็เป็นเหตุผลที่รับได้
อืม
เออเออ
คำพูดทุกอย่างดูดีมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบท EP เนี้ย มันทำให้เราพูดง่ายๆทำให้เราฟินดีกว่าทำให้เราเป็นสิ่งที่เราคิดไว้หรือบางครั้งบางฉาก ก็ unexpected จริงๆอย่างเช่นฉากขอแต่งงานซึ่งเฮ้ย ไม่คิดไม่ถึงอ่ะ
อืม
และส่วนของ acting EP นี้ก็ฉากเวลากุ๊กกิ๊กกันเนี่ยผมว่าคิดแทนนะผมคิดแทนว่าพุ่มกับอาจจะคิดว่าปล่อยให้เล่นพอปล่อยให้เล่นมันก็จะมีความเป็นไบรท์กับวินเข้ามาซึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายก็ถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยที่อาจจะมีปลิ้นออกมาบ้างในความเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าด้วยความที่
อืม อืม
character ตัวละครกับตัวน้องทั้งสองคนมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเล่นยากนะการเล่นเป็นตัวเองการความใกล้เคียงตัวเองมันก็เล่นยากเหมือนกันที่จะไม่ให้หลุดออกนอกบทอะไรเงี้ยแต่
อืมอืม
อืม
ถือว่าโดยรวมคือบทกับ acting EP นี้ เอาไปเลยฮะเอาใจไปเลย
คราวนี้อ่ะกับเจมส์กับป๊อปมันก็คงต้องมีแบบว่าในความคิดของเราเองบ้างแหละเนาะแต่ว่าจอยกันมาพร้อมกันเลยก็ได้ว่ายังไง
ใช่ใช่ อย่างของป๊อปเนี่ย
อืม
แล้วบทอ่ะ
อืม
มันส่งให้เล่น
อืม
แล้วมันก็เล่นไง
อืม
แล้วมันก็เล่นตายไงคือการแสดงอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบการที่เอาบทมาพูดยังไงให้มีความรู้สึกได้เหมือนบทเป๊ะแต่สิ่งที่ทำให้การแสดงมันเข้าตาเราหรือทำให้เรารู้สึกอ่ะมันคือความธรรมชาติ มันคือการเป็นตัวละครตัวนั้น
อืม
อืม
อยู่ใน moment นั้นๆพูดแล้วมันใช่ พูดแล้วมันเชื่อ แล้วเราก็เลยเคลิ้มตามไปกับว่าคือ หลายๆฉากโดยเฉพาะเวลาฉากอยู่สองคนในห้องอะนะ
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยบทมันฉลาดมันมีหักมุมแบบคาดไม่ถึงแบบอ่ะยังไม่ทันครบขอแต่งเอาซะงั้นเลย
<laughs>
อืม
ในขณะที่สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกกับตรงนี้มากๆอ่ะน้องสองคนเขาใช้ timing ได้ดี
อืม
timing ของการปล่อยจังหวะ
จริงจริง
ในการเลี้ยงอารมณ์แล้วปล่อยปุ้งออกมาอย่างเงี้ยมันทำให้ความคาดไม่ถึงของเรามันยิ่งคาดไม่ถึงขึ้นไปอีก
อืม
ถูกถูกพี่ป๊อปพูดถูก
ชอบ มันดี
อืม
100%เลยเนี่ย
เนาะแล้วก็ด็อกเตอร์อ่ะด็อกเตอร์ว่าไง
ถูก ก็พูดเป็นดูจังหวะที่เป็นของบทแล้วก็เรื่องของจังหวะเวลาเสริมที่ป๊อปพูดเนาะก็จังหวะเป็นพอดีมันถึงได้บอกว่าจังหวะที่ขอแต่งงานมันก็เลยไม่ดูเป็นเรื่องที่ตลกเพราะว่ามีการเลี้ยงจังหวะมาก่อนมี timing มาก่อนแล้วบทที่ใส่ลงไปเนี่ยกับการแสดงการที่จังหวะที่กำลังจับมืออยู่สอนกีตาร์เนี่ยมันก็เลยแบบว่า พูดถึงขอแต่งงานได้เพราะว่ามันเหมือนกับการสวมแหวนแต่งงานอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้ก็เลยว่าการที่บทหลุดออกมาว่าขอแต่งงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกมันเป็นจังหวะที่ลงตัวแล้วก็พอดีแล้วก็อย่างที่เสริมแล้วกันตรงที่ว่าออฟพูดมาเมื่อกี้ว่ามันจะมีบางทีที่แบบรู้สึกว่ามันปลิ้นไปทางซ้ายบ้างปลิ้นไปทางขวาบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกบางทีอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไบรท์เป็นไบรท์ไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นไทยเป็นเนี่ยวินเป็นวินหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาต้องบอกว่าเวลาเราเลือกตัวละครเนี่ยเราก็จะเลือกตัวละครที่แบบว่ามีหน้าตาคล้ายๆกับ จากตัวบทใช่ไหมครับบรรยายบทประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะเลือก
บทประพันธ์
อืม
ที่แบบว่ามีบุคลิกคล้ายคลึงกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ออฟว่าแหละว่าเล่นให้เป็นคนอื่นเนี่ยก็ยากแต่เล่นอะไรที่มันคล้ายกับตัวเองแล้วให้เป็นไม่เป็นตัวเองเนี่ยมันก็ยากเหมือนกัน
ใช่ ยากมากยากอันนี้คือด้วยความที่เรามองกันในแง่ของอดีตนักละครเนาะนักการละคร
ต้อง ใช่ ใช่
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบว่าเฮ้ยมัน
ใช่
EP ที่แล้วเราไม่เห็นไบรท์กับวินเลย
อืม
แต่ EP เนี้ยเราเห็นไบรท์กับวิน
อืม
เรากลับมาเห็นไบรท์กับวินอีกแล้วแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังเห็นแบบสารวัตรกับไทน์ที่แม่งเล่นแบบไปอีกอะไปไกล
ถูกถูก
ไปได้อีกอ่ะ
ไปอีกอะ
อืม
เออ
มันไปได้อีกอะอย่างนี้มันก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ย นี่แหละมันก็เลยกลายมาเป็นว่า EP เนี้ยมันโดดเด่นมากเรื่องบทกับ acting
อืม
มันโดดเด่นจริงๆมันทำให้เรารู้สึกเรากลายมาเป็นแบบว่าสารอะไรก็แล้วแต่ที่สองคนนี้เป็นผู้สื่อสารออกมาปุ๊บเราพร้อมจะรับ
ใช่
แล้วเราก็จะไม่คิดเลยว่าสารที่เขาจะส่งมาจะเป็นพิษไม่สนใจ
<laughs>
ถ้าเป็นพิษจะให้กูตายก็ตาย
เราใส่หน้ากากได้ไม่เป็นไร
ยอมพลีชีพว่างั้นเถอะ
พร้อมเลย
อ่า
จริงๆแล้วมันคือแบบ
พร้อมตายพร้อมตาย
สารที่แบบโอ้โหตายแล้วเอาตายจริงๆนะครับซึ่งน่ารักเนาะน่ารักจริงๆ
อืม
แล้วเดี๋ยวก่อนโทษนะครับพี่
ซึ่งจริงๆ
จริง
ปอนแล้วพี่ปอนจะพูดถึงคู่รองบ้างไหม
อย่างที่เราคุยกันว่าคู่รอง น่าจะไม่ใช่ ประเด็นใหญ่ของ EP
ใช่ EP 9อืม
9
อืม
ซึ่ง EP 9เนี่ย 80% น่ะเป็นของสารวัตรไทย
ของ
พี่ก็เลยขออนุญาต
ใช่
ผู้หลัก
ถ้าส่วนตัวพี่นะพี่รู้สึกว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวก่อนเรายังมีเวลาให้มวยเหล่านั้นได้ซ้อมเพื่อจะขึ้นชกอ่ะมันถึงเวลาที่เขาจะขึ้นชกมากกว่าที่ผ่านๆมาพี่ว่ามันน่าจะเป็นรองสนาม EP 10 พี่ว่าน่าจะมีการขึ้นชกของเหล่านี้แล้วเพราะว่ามีการทิ้งท้ายของผู้กองกับมินไว้แล้วนะครับ
อืม
ใช่
อืม
มีการเริ่มเสิร์ฟออเดิร์ฟแล้วล่ะตอนเนี้ย
มีการ แล้วรวมถึงตัวที่มันเป็นตัวอย่างตัดไปของไทป์
กับแมน
กับแมน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนตัวพี่เองอ่ะพี่ถ้ามองในแง่บทนะพี่กลับมองว่านอกเหนือไปจากบทแล้วก็ acting อ่ะพี่ชอบอย่างหนึ่งคือพี่ชอบ body ที่เป็นแบบ physical body line ของสองคนคือถ้าสมมติสองคนเนี้ยไปยืนอยู่ท่ามกลางคนพันคนอย่างแบบอยู่กลางสนามบอลอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เห็นเขาสองคนใช่ไหม
เรา ก็เห็นเขาสอง
อืม
body แบบเนี้ยคือเส้น body แบบนี้คือเส้นของร่างแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องสูงนะ คือมันกลายมาเป็นว่าอันเนี้ยมันจะมาพร้อม charisma ที่สร้าง chemical ระหว่างกันและกันนะ
ถูก อืมอืมอืม
นึกออกไหมคือมันเหมือนกับเราดูปุ๊บเราก็รู้ว่าเอ้ยมิสยูปีนี้จะเป็นใครเพราะ
อืม
body line ของผู้หญิงคนนั้นมันจะ outstanding
อืม
เออเออฮะ
อะไรประมาณนี้คือไม่หนึ่งก็สองคนนี้แหละมันจะต้องขึ้นอะไรประมาณนี้แต่สองคนนี้คือ body line เขาแบบ ชัดเจนมากแล้วเสน่ห์รอบ body line เขามันอวนไปหมดแล้วพอมัน มาผสมกันแล้วมันกลายเป็นสองคนที่มี physical body line ที่มันสามารถเชื้อเชิญ
ดึงดูดเราอ่ะ
ในแง่ spiritual ของคนดูเนาะ
อืม
ให้รู้สึกแบบ
อืมอืม
เปิดออกมาว่าเฮ้ยสองคนนี้เขามีเคมีที่ตรงกันแล้วเราก็รับเคมีของเขาที่แผ่ออกมาเต็มที่รัศมีของสองคนที่แผ่ออกมาได้อย่างแบบ พร้อมอ่ะคือพร้อมไม่ใช่อันนี้พี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องหน้าตานะอีกหนึ่งประเด็นที่อยากพูดถึง
อืม
ครับ
เพลง ที่สารวัตรทำแผลให้ไทย เดี๋ยวก่อนนะ
ตอน
ใช่เหรอ
คุณไหม
ใช่เหรอ
มันคือ
มันคือ
เพลงยุคเรานะ
ไม่
ถูกต้อง
มันคุ้นหมดสำหรับเราสี่คนนะ
อืมคุ้นมากๆแต่ว่าคุ้นด้วยความรู้สึกว่าไม่ใช่
ปั่นปะ
เพลงพี่ปั่นไหม
เพลงของพี่แต่คือใช่เพลงพี่ปั่น
ชื่อเพลง
รักนิ
เพลง
อะไรนะครับ
รันดร์รักนิรันดร์
ปั่นปะ เนี่ยแล้ว
เพลงอะไรนะเจมส์
รักนิรันดร์
อืม
คือเฮ้ยอยู่
คุ้นหูมาก
อืม
ใช่เหรอวะ แต่ว่าอ่ะโอเค เป็นเพลงที่พี่ปั่นเคยร้องแต่เสียงไม่ใช่พี่ปั่น
ใช่ใช่เพราะเราจำเสียงพี่ปั่นกันได้ว่าไม่ใช่เสียงพี่ปั่นแน่นอน
ใช่ใช่
ไม่ใช่เสียงพี่ปั่น แล้วก็แบบ
แล้วพอมาเป็นตอนนี้แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อจะใช้เพลงพี่ปั่นทำไมวะถูกไหม
แล้ว
นั่นน่ะสิ
มัน
ก็แบบ
มีการตั้ง
สมัย
ฉันชอบนะ
คำถาม
ใช่
มันทำให้คนรุ่นเรามันเอะอะว่าแบบ
อืม ใช่
เออ
เรื่องทั้งเรื่องก็คุยกันมันอยู่ว่ามันเป็นวงสครับแล้วมันมาใช้เพลงพี่ปั่นทำไม
ทำไมอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ชอบพี่ปั่นนะไม่ใช่แต่ว่าแค่งง
อืม
แล้ว หลังจากจบปุ๊บแล้วก็
ไป search ดูกัน
เราก็ได้ รีเสิร์ชดูกัน
ใช่แล้วก็ research กันนะ
อ๋อ
ปรากฏว่าเข้าไป search คำว่ารักนิรันดร์ใน YouTube ก็ขึ้นว่ารักนิรันดร์ของสครับซึ่งเคยเอามา cover เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว โอ้
อืม เราก็ถึงบางอ้อเลย
ซึ่งมันเป็นคำถามว่า จะเอามาใช้เอาเพลงคนอื่นมาใช้ทำไมก็จะ
ใช้ทำไม
เฮ้ยเนี่ยมันไม่ใช่แค่บทเท่านั้นนะครับที่มันเป็นแบบ
อืม
double meaning double action
กลายเป็นเพลงไปอีก
นี่
ใช่
production design เขาก็ใช้เฮ้ย
อืม
ใช่แสดงว่าเขาคิดมาแล้วในซีนเนี้ย
โอ้โหคืออันนี้
ถูกว่ามีความละเอียดความละเอียดหลอกคนรุ่นเราได้อ่ะ
นี่คือมวยที่ต้องถูกคู่คือเราเอามาวัดกันระหว่าง Y กับ Y นี่คือ the best of Y right in the moment นะคือหมายความว่า
อืม อืม
best of Y ตอนนี้นะ คือถ้าพูดถึงนะในแง่ production design ในแง่บท เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าแกมีสต็อกอะไรยังไงไว้อีกแต่ตอนนี้
อ่าอ่า
คือแบบที่เห็น
ถือว่า the best อยู่
ตอนที่ผ่าน อันนี้ถือว่าเป็น the best จริงๆสำหรับ Y นะเรื่องความ Big Bang อย่างสองเรื่องหลักๆก็คือบท acting เนาะแต่ว่าพี่เชื่อว่าอันเนี้ยเป็น
อืม
part ที่ทุกคน รอที่จะพูด ก็คือ remind ครับ
อืม
remind เราต้องกัดปาก
ให้เป็น Lady First เหมือนเดิม
ไปก่อน
ใช่ Lady First ละกัน
ก่อนป๊อปก่อนป๊อปก่อน
ถ้าชอบก็ จับมันไว้ให้แน่นอย่าทำมันหล่นสิ
โอ้
เดี๋ยวแล้วขอเดาด้วยว่า
ว่า
ฉากที่ป๊อปชอบฉากเนี้ยเจมก็ชอบเพราะเจมเป็นคนชอบอะไรที่แบบบทสวยๆแล้วก็แล้วมี action ด้วยแล้วพอเหมาะพอเจาะใช่หรือไม่ครับ
จริงปะ จริงปะ
ถ้าใช่
อันเลิศอันเลิศจริงอ่ะจริง
ว่าแล้วว่าต้องชอบเหมือนกัน
ไหนยัง อันไหนไหนไหน
แน่นอนหมวย
เอาไหนกับเจมมาไหนว่ามามันคือในเบรกที่2ครับในเบรกที่2แก้วหล่นเบรกที่2อ่ะยังไง
อืม
คือป๊อบชอบเพราะว่า
ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
มันมี double meaning ของมันใช้สิ่งหนึ่งเปรียบกับอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างแก้วกับสารวัตรน้ำนองพื้นกับคนหมู่มวลที่ล้อมสารวัตรอยู่
อ่าฮะ
แล้วมันก็ให้ meaning หลายๆอย่างที่ไทยเอาไปคิด
ไม่เป็นไรมึง เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้ แต่กูเพิ่งแดกไปนิดเดียวเองอะ
ภาพที่เขาหยิบแก้วขึ้นมา
เสียดายว่ะ
มันทำให้เขาคิดอะไรได้หลายๆอย่าง
ห่วงมากอะ ทำไมไม่ถือให้ดีวะ
คือบางทีพูดอ่ะ มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันมากระแทกใจมันอาจจะไม่จำไม่รู้สึก
อืม
มันคือ มันพอมันมีอะไรที่เป็นเหตุการณ์ย้ำภาพเนาะมันยิ่งจึก
มันมี impact เข้ามาอีกไง
ถูก
มันจึกใจนะ
อืม
ใช่
อันไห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 น
เจมว่ามาทำไมชอบฉากนี้
ใช่ ก็ ทำไมชอบฉากนี้ใช่ไหมก็เราก็ชอบในความปีวรรณศิลป์อยู่แล้วอะไอ้ตรงคำบทมันอะมันฟังแล้วไพเราะอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ
ปรบมือให้กับ PhD DR วรรณกรรมเปรียบเทียบ
ใช่ก็บอกว่า <laughs> บอกว่าจริงๆแล้วพอก็ชอบตรงที่ว่าพอบทมันไพเราะใช่ไหมครับประการที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบทไพเราะดีอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่ป๊อปพูดนั่นแหละก็คือว่ามันมีการตัดไปตัดมาภาพระหว่างที่คนห้อมล้อมสารวัตรกับภาพที่แก้วมันหล่นอะไรอย่างเงี้ยบทมันก็เลยลงตัวมันสื่อความหมายมันทำให้ตัวละคร remind ได้คิดถึงความรู้สึกของตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มึงก็เลือกเอาละกัน ถ้าไม่อยากเสียใจทีหลังอะ ก็รักษามันไว้ดีๆดิ ตอนที่ยังมีโอกาสอยู่
ในส่วนที่สองก็รู้สึก
อืม
หรือว่าจะปล่อยมันตกลงไป
ว่าสำหรับตัวผมเองอะผมก็จะมอง
แล้วก็เก็บขึ้นมาใหม่
ไอ้นักแสดงคนอื่นด้วยที่เขาใส่มาในซีรีส์ว่ามันมีความหมายอะไรแล้ว
อืม
แต่
รู้สึกว่า
อืม
มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเว้ย
ฉากนี้เราได้เห็นว่าตัวละครฟ่งเนี่ยเป็นยังไงเป็นเพื่อนประเภทไหนเพราะทำให้ผม remind นึกถึง ฉากหนึ่งที่ฟงพูดว่าเออถ้าเกิดว่าเราใครรักเราหรือเรารักใครเนี่ยเออ เราก็จะรู้สึกหึงถ้าเกิดมีคนมายุ่งกับแฟนของเรา
ลองทำให้เข้าหูดูดิ
คนของเรา
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
ทำไมวะ
ฟงเนี่ยเป็นตัวละครที่ใส่เข้ามาเพื่อจะให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นคนที่มาทำให้ไทยรู้จักตัวเองมากขึ้น
ก็คนเราอะนะ ต่อให้จะเก็บอาการเก่งแค่ไหนเนี่ย ถ้ามีใครมายุ่งกับคนที่เราชอบอะ
อืมตรงเนี้ย
ก็จะแสดงอาการหึงออกมา
นะก็เลยชอบ
จนกระทั่งฉากนี้จนกระทั่งฉากนี้
อืม
ฉากที่จากที่บอกเนี่ยแก้วหล่นเนี่ยแหละคือแบบว่ามันแบบว่าเลยให้อภัยฟงนะที่ฟงเคยเหยียบหน้าลูก <laughs> ที่ฟงเคยงองแง
อันนี้
ใน episode 8อะไรอย่างเงี้ยก็
ขัดจังหวะเขาทุกอย่างทุกสิ่ง
อ๋อ ถูกต้อง
รวมถึงกระทั่งจะไปฉี่นะระเบียงตอนที่เขาจะสารภาพรักกันคือแบบ
ให้อภัยให้อภัย
อืม
คนแรกที่อยากยิงเป้าคือฟงเอาจริง
กันซีนมาก
อยากยิงเป้าฟงอยากยิงเป้าฟง
อ๋ออยากยิงเป้าโป้ง
ยิงเป้าแบบ ฆ่าตายไม่ใช่จับ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs>
คนละอันนะอย่างนี้คราวนี้ของออฟแล้วของออฟแตกต่าง ที่เชื่อว่าแตกต่าง
แตกต่างครับ จริงๆฉากนั้นผมก็ชอบแต่ว่าที่ remind จริงๆอ่ะมันก็กลายเป็นว่า มันด้วยความที่แบบคือชอบเล่าตั้งแต่ว่าคือ EP ที่แล้วมันตัดจบแบบนั้นอ่ะเราก็ค้างคาเนอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเห็นฉากอย่างเงี้ยต่อเนื่องแบบยาวมาตั้งแต่ตอนเปิด EP 9เลยแล้วก็ชอบตั้งแต่ตอนเปิด
คือ
EP มาเลย ก็คือฉากที่ไทน์ล้อเลียนคำพูดของสารวัตรในฉากใน EP แรกคือเดี๋ยวก็จูบให้มึงล้มเลย ฉากที่นอนอยู่บนโซฟาด้วยกัน
ถ้ามึงมองกูขนาดนี้
คือมันเป็นการ
อืม
กูจูบให้มึงล้มเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันเป็นการแบบ flashback คำพูดของสารวัตร
มองกูขนาดเนี้ย เดี๋ยวกูก็จูบให้ล้มเลย
หรือการเล่นคำของไทน์ซึ่งเฮ้ยฉากเนี้ยไทน์มันดูฉลาดเนาะ
กูล้อเล่นไอ้สัส
อืม
อันนั้นที่
ซึ่ง
เป็นครั้ง
ตลอดมาไม่
เป็นครั้งแรก
แรก
ค่อยเท่าไหร่
เป็นครั้ง
ใน
ครั้งแรก
แรก
9 EP ที่ผ่านมา
ความเนียนความดื้อแพ่งความเจ้าเล่ห์ความ
ปลิ้นปล้อน
อยากใกล้ชิดอะความเจ้าเล่ห์ของเขาอะมันทำให้แบบมันดึงมาถึงจุดที่แบบเฮ้ยไทน์มันต้องเอาคืนมาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยโดยการเอาคำพูดของสารวัตรมาล้อเลียน
อ๋อ อืม
และสิ่งที่ได้ไทน์ได้กลับไปคือได้กอดหนึ่งกอดหลังจากนั้นก็คือคิดภาพเอาเองนะ
อืม
แต่ผมมาคิดไปแล้วว่ามันต้องได้กันคืนนี้แหละ
ถูกถูก
เดี๋ยว
<laughs>
เหรอ
ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่คือ
คือมันก็ตัดให้คิดนะขอบอกเลยมัน
มันก็ปั่นให้คิด
ใช่ตัดได้
ทิ้งฉาก
นะเพราะว่า
คิดตัดได้คิด
ไว้ให้คิดอะ
ก็เลยชอบฉากนี้เพราะว่ามันดูมันมีความต่อเนื่องมาจาก ตั้งแต่บนเตียงทำผงทำแผลแล้วมันยาวแล้วเป็น sequence ที่ยาวแล้วแบบละมุนยาวแบบมันมีทั้งความอบอุ่น ความ น่ารักความกุ๊กกิ๊กตะมุตะมิไปหมดอ่ะ
มันมหัศจรรย์ของบทแล้วก็ acting เนาะมันฉลาดมากกับการที่เอาให้ไทยกลับมาแบบว่า
อืม
double action double face remind ไปเลยกับอดีตที่เคยสารวัตรเคยพูดไว้ให้
ใช่
อืม
มันวิเศษจริงๆ
และทำให้ react ของสารวัตรก็คือ react ที่แบบ ไอ้เหี้ยมันก็หมั่นเคี้ยวเนาะ
อืม
แล้วส่วนพี่ปอล่ะครับ <laughs> ไม่น่าถามเนาะ
อันนี้ให้ทายจริงๆทำไมอ่ะคือพี่ชัดเจนขนาดนั้นเลย
ไปย้อนกลับดูแล้วกันใครที่ยังไม่ใครอาจจะมาดู recap ก่อนมาดูควยก่อนให้ไปดู react
ก็จะเห็นว่าสไปเดอร์แมนในประเทศไทยก็มีนะครับ
ถ้ากำแพงเป็น mock up ทะลุเด้อ
ถูก
มีอยู่ช่วงหนึ่งกำแพงเปลี่ยนลายเป็นลายทหาร
แล้วก็
เออใช่ มีการสิงกำแพงเกิดขึ้น
เฮ้ยมันคือ เฮ้ยมันของสำหรับพี่นะคือ EP เนี้ย ต้องช็อตนี้เลยจริงๆ เพราะอย่างที่
อืม
ถ้าเป็น react พี่ก็บอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะคือภาพในหัวพี่อ่ะมันคือแบบเฮีย
มันต้องเล่นคำนี้
นี่มันฉากของแต่งงานชัดๆอ่ะมันคือแบบ
อืม
ออกแบบว่าแบบโพสที่แบบจะสวมแหวนน่ะแล้วแต่งงานกับผมนะอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วคือแบบ
อืม
สารวัตรพูดออกมาเลยเว้ย
อืม
เอาปิ๊ก
จริง
วางมือชี้อย่างนี้ใช่ไหม
ตกใจนะ
อืม
เลยนิดนึงจับไม่ต้องยาวมาก
เฮ้ยอันนี้มันเป็น unexpected
ใช่ใช่จริงจริง
ก็นิ้วโป้ง
อันที่หนึ่งเลยนะมัน
ครับ
เป็น action ที่มันไม่ได้สามารถนำไปสู่ คือจับมือง่ายๆอ่ะเอาแค่จับมือสอนจับปิ๊กอ่ะมันแบบ
ไป แต่งงานนะกูนะ
มันไม่ควรจะนำไปสู่อะไรเลยนึกออกปะแต่ว่ามันคือแบบ
อืม
เชี่ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยมันแบบ
สอนจับปิ๊ก
มัน impact มากนะกับคำพูดที่แบบว่าแค่สะบัด
ไม่ได้สวมแหวน
หางเสียงในปลายประโยคมันแบบ
อ่าฮะ
เฮ้ย โคตรจะ attack
<laughs>
อืม
ยังอึ้งอยู่ยังแบบว่า
อึ้งอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยมันแบบเฮ้ยอุ้ยขอบคุณทีมเขียนบทจริงๆอันนี้ต้องขอบคุณทีมเขียนบทจริงๆแล้วก็ลำดับภาพรวมถึงผู้กำกับด้วยเนาะคุณแชมป์คุณวิเศษมากครับแล้วก็
ไม่การไล่อารมณ์มาด้วยไล่อารมณ์มาก่อนอันนั้น
เนาะ ทำให้เรารู้สึกแบบ
ถูกถูก
แล้วมันเป็นช่วงเวลาของเขาสองคนจริงๆนะ
อืม
จริงไม่มีคนอื่นในโลกเลยจ้ะ
ถูก
No one else in the world in this world จริง
เออ
อืม
จริงจริง
ๆคือมันทำ
เหมือนเรานั่งแอบดูเขาจู่จีกันเนาะ
เฮ้ยแต่ว่า
เป็นพวกถ้ำมองอ่ะ
สำหรับพี่นะตอนนั้นมันคือ feel ที่สุดแล้วคือหมายความว่ามันยิ่งกว่าการโดนจูบของไทยหรือการแบบ
เออเออจริงจริง
อืม
ว่าการลุกของสารวัตรที่แบบว่าเอะอะเขาไปจูบมันคือแบบอันนี้มันคือเหมือนแบบว่า มันทำให้ feel นั้นอ่ะมันแค่แบบภายในซีนแค่40วินาทีอ่ะ มันเหมือนกับ สารวัตรแม่งแบบ เตรียมที่
อืม
ปลูกบ้านทำสวน
อืม
เตรียมห้องนอนเตรียมห้องให้ไทน์แล้วอะแล้วก็ลากไทน์เข้ามาในพื้นที่นี้แล้วก็บอกว่ามันจะเป็นที่ของเรานะ
อืม
แต่งงานอะไรเงี้ยมันแบบใหญ่กว่าจูบมาก
ไม่และการ react ของไทยในฉากนี้ก็แบบโอ้ Amazing นะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
มากมากคือแค่คำตอบ
มันทำให้ เห็นว่าสารวัตรอะ ความรักเขายิ่งใหญ่ขนาดไหนให้กับคนคนเนี้ย
อืม
เขาแบบ crazy ขนาดไหน
เนาะ
อืม
แล้วจังหวะที่ไทน์ตอบ ใช้ความเงียบแต่แม่งมี a thousand word เลยคือมันบอก
อืม
ยิ่งกว่าคำพูดเลยอะ
อืม
ความเงียบแค่แป๊บหนึ่งถึงบอกว่า timing ตรงนี้มันเล่นได้ดีจริงๆไม่ใช่มันขอโทษทีเขาเล่นได้ดีจริงๆ
อืม
ในที่สุดก็เราก็ได้ best scene กันหมดของเราพวกเราทุกคนเลย
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ครั้งหน้าก็จะเป็น
EP 10
react
React EP 10
ใช่
EP 10อันนี้เราสัญญากับทุกคนแล้วนะอย่าลืมนะเหมือนเดิมก็จะเป็น react เสร็จปุ๊บเนี่ย
เหมือนเดิมใช่
เราก็จะมาคอวายอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวิเคราะห์แยกแยะนะครับ
กันทีหลัง ใช่
recap repair แล้วก็ remind จนกัดปาก
remind
นะครับ
ใช่ครับ
และนอกเหนือจากนี้นะครับในระหว่างการอัดช่วงที่เป็น react และคอวยอไม่ว่าจะเป็น recap repair remind กัดปากอะไรก็แล้วแต่แล้วมีเกิดมีการพาดพิงชื่อบุคคลบริษัทสถาบันใดๆก็แล้วแต่นะครับพวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับด้วยความที่เราไม่มีเจตนาในการทำร้ายความรู้สึกใครหรือทำลายภาพลักษณ์ของใครก็ตามแต่นะครับเพียงแต่ว่าอยากให้มองว่าพวกเราเป็นกระบอกเสียงเล็กๆที่อยาก เห็นการพัฒนาศักยภาพของทุกฝ่ายเลยนะครับให้ผลงานเนี่ยมันยกระดับ ไปถึงระดับนานาชาตินะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น
Facebook Instagram YouTube และก็ Twitter นะครับ
ครับผมแล้วก็ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์เราต้องการครับ
มานะครับแล้วก็ เราต้องการเนาะเราต้องการในเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนนี้เนี่ยเรา
ยังเหมือนเดิม
อืม
ยังแจกอยู่นะครับมี5รางวัลนะครับของเดือนนี้นะครับโดยสรานนะครับผลิตภัณฑ์ของสรานโดยที่5รางวัลนั้นจะเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับที่มีส่วนผสมของ TT Oil และ Peppermint นะครับแจก5 รางวัลบ้านเลยนะครับซึ่งจะหมดเขตวันที่
ครับผม โอเควันที่1พฤษภาคมครับวันแรงงานพอดีเลย
เราจะประกาศกันวันที่ 1
ใช่ใช่ใช่แฝงวันที่1คือเราจะรวบรวมคอมเมนต์ทั้งหมดแล้วก็มาประมวลกันว่าเราชอบของคนไหนมากที่สุด
แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครติดใจอยากได้อยากสนใจหา product ของสลาน สามารถหาได้ที่ไหนแล้วเรามีอะไรเป็นพิเศษไหมครับป๊อป
มีสิคะแหมเพื่อแฟนเพจที่น่ารักของเราทุกคนสลาเขาก็ยังให้ส่วนลดอยู่เหมือนเดิมนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30เมษายนก็คือสิ้นเดือนนี้ เข้าไปซื้อของที่เว็บไซต์หรือว่าที่ Facebook เขาเนี่ยเราก็ใส่โค้ดนะคะว่าปากฮี 20% PAK HE ใช่ PAKHE 20% นะคะ
เปอร์เซ็นต์
ตัวใหญ่ทั้งหมดนะคะ
เว็บไซต์นะครับ www.srann นะครับ srann.co นะครับแล้วก็รวมถึง Instagram Twitter นะครับก็จะเป็น @office เป็น at ก่อนเนาะแล้วก็ srann official นะครับ
สลาน ครับผม
แล้วก็ตามมาหรือถ้าจะเป็น Line แอดก็ได้ก็เป็น @srann นะครับ @srann ได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณ ทุก Follow หัวใจ Subscribe Like Share นะครับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
อืม
สำหรับพวกเราวันนี้ชาวปากฮีขอลาไปก่อนนะครับเจอกันกับคลิปหน้าปากฮี Channel ผมปอนปากฮีครับ
ป๊อปปากทีค่ะ
ออฟปากฮีครับ
เจมส์ปากฮีครับผม
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีคร
ค่ะวันนี้ก็ ลาไป
คั
บ
ก่อนนะ
รับผม
สวัสดีคร
คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ